สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาเติมน้ำมันนะครับ เมื่อวานก็วิ่งดินทั้งวันนะครับ วิ่งดินทั้งวัน วานทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้ายัน5 โมงครึ่งนะครับ ได้20เที่ยวครับเที่ยวละ100ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเติมน้ำมันกี่บาทเนาะ นี่มารอเถ้าแก่มา เบิกบิลน้ำมันให้นะครับ เดี๋ยวแต่ยังไม่เห็นเลย ก็ ต้อง แอดตังตัวเองไปก่อนนะครับ อีโบ๊ทครับ B7 อันนี้อย่างน้อยเนาะ ครับ พี่อยู่ไหน อี เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ เติมกี่บาทครับ เติมไหลไปไหน เออวางเลย แรงโคตร อันนั้นมันเป็นอหย่าง อันนั้นมัน B7 ป่ะ อันนั้น B10 ป่ะ ตู้ไหนไหม เดี๋ยวคันนี้จะหมดกี่บาทนะครับ เติมยังไง
ฮะ
เติมยังไง
800
ขนาดเต็มถังเลยผมว่า สิเบิร์ดไลฟ์มาแล้ว20เที่ยวว่า
20
เออ
โอ้ เป็นแรง29
ฮะ
ไม่ได้29
แม่นแล้วสุดลวด เป็นไงลอยหนีมันเป็นไง
ไม่บอก
โอ้ยจะว่าคาดมาก่อน ฮะ มามีหิน ไปน้องคณาวิ่งอยู่ตรงไอ้ลานอ้อย
งานอบตนะ
นั่นเลย
นี่แหละวิ่งปากบอก
ไอ้นุ่นมาไหม นี่
ไอ้นุ่นไปไหน
ฮะ
มันมาก่อนมาแต่เช้ามันถามว่า รถอยาก ไม่รู้มันหายไปไหน
เดี๋ยวคันนี้เติม B7 นะครับ ไม่ดีนะครับเบอร์ B20 อันตราย สาวสวยด้วยนะครับนี่ เต็มเลย ที่ได้กี่บาทเอามาลุ้นกันนะครับ วิ่งดินทั้งวัน 2,000 บาท
พี่ทำไมมันลงไม่ได้วะอันเนี้ย ลูกค้าผู้สาวเขาบอกเขาเขินน่ะนะ
แรงไหมแรงไหมสิลูก
สุดเลยไม่ต้องแตะเลย
นะ
สนอมมากเลย
เอาวางไว้
เดี๋ยวคอยดูนี่เต็มถังนี่ทั้งวันจะได้เท่าไหร่นี่
มันกินน้ำมันอ่ะ
มันจะกินเท่าไหร่นี่ดูดิเมื่อวานก็เต็มถัง เอาซ้ำได้เด้อไม่ต้องล้นเด้อ
เอาถ้าเต็มจริง ๆ มันก็ล้นไงพี่
บอกให้เต็มไม่ได้บอกให้เติมล้น
ถ้าให้เต็มเต็มมันก็ล้นไง
เอาแค่เต็มข้อเด้อเต็มข้อ
ไปแล้วสิลูก
ครับครับ นี่ครับ574 บาทครับเมื่อวานก็เต็ม คันนั้นก็ อย่างวะ20มั้งครับ ก็เป็นนะครับ ประหยัดไหมครับนี่ หมดไปถึง600ครับ ก็เฉลี่ยก็เมื่อวานก็ ถือว่าทางลำบากครับ มันเป็นคานครับคานเอา แบบ ต้องคานทั้งวันนะครับ ลำบาก ต้นเสา สรุปนะครับวิ่งทั้งวันเมื่อวานไม่ถึง600นะครับ ก็ ถึง 5:30 นะครับตั้งแต่เริ่มวิ่งก็เฉลี่ยได้แค่20เที่ยวครับ20เที่ยวก็ ระยะทางไม่ไกลครับแต่ ระยะคานนี่ ก็ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงหนึ่งเที่ยว อ่ะพิสูจน์ให้ดูเลยครับ ว่า บางคนบอกว่าเครื่องใหญ่กินน้ำมันเยอะ ถ้าเอาตั้งแต่เช้าจริงๆแบบเช้า7 โมงเช้าถึง5 โมงครึ่งถึง6 โมงก็ เต็มที่ครับไม่เกิน800 บาท ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ นี่วันนี้วิ่งใกล้น้องนุ่นครับนี่ มาวิ่งใกล้ๆกัน น้องนุ่นวิ่งอยู่ตรงนี้ครับ ติดๆกันเลย แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว อ่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเผื่อได้เจอน้องนุ่นครับ มาวิ่งอยู่ตรงข้ามกันเลยครับวันนี้สวัสดีครับ